สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้องจิตนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คณิตศาสตร์แสนสนุกนะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องของการบวกนะคะ วันนี้เราจะมาบวกเลขในใจกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบวกเลขกันเลย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ10บวก3นะคะ ข้อที่1เลยนะคะ เป็นตัวอย่างให้เด็กๆด้วยนะคะ ข้อที่1 10บวก3เท่ากับ10บวก3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ10นะคะ เราก็เอาไว้ในใจเพราะเป็นจำนวนตัวเลขที่มากกว่า3นะคะ3น้อยกว่า10นะคะ ก็เอา10ไว้ในใจยกขึ้นมา3นิ้ว10บวก3 10แล้วนับต่อไปเลยค่ะเด็กๆ10แล้วก็11 12 13คำตอบของข้อนี้ก็คือ13 13มีเลข1กับเลข3การบวกเลขในใจนะคะ ก็คือการเอาตัวเลขมากนะคะ ไว้ในใจนะคะแล้วเอาตัวเลขที่น้อยกว่ายกนิ้วขึ้นมาแล้วนับต่อนะคะ ข้อที่2 10บวก2เท่ากับ ข้อนี้เด็กๆจะเอาเลขอะไรไว้ในใจคะ ระหว่างเลข10กับเลข2เอาตัวเลขมากไว้ในใจนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เอาเลข10ไว้ในใจนะคะ ก็10ก็แตะที่หน้าอกนะคะ10นะคะ บวก2แทนค่า2ขึ้นมา2นิ้วนะคะ10แล้วอะไรต่อคะเด็กๆนับต่อเลยค่ะ10แล้วก็11 12คำตอบของข้อนี้ก็คือ12 12มี1กับ2ข้อต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆบวกเองนะคะ ในข้อที่3 9บวก3ข้อที่4 9บวก5เท่ากับ และข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ 8 บวก 4 เท่ากับ ค่ะ เด็กๆก็ไปฝึกการบวกเลขนะคะ ตัวเลขไหนมากให้เอาไว้ในใจนะคะ แล้วก็เอาตัวเลขที่มาบวกนั้นยกนิ้วขึ้นมาแทนค่าตัวเลขนั้นนะคะ แล้วนับต่อไปเลยนะคะเหลืออีก 3 ข้อที่เด็กๆจะต้องทำเองนะคะ อย่าลืมบวกเลขให้คุณครู 3 ข้อที่เหลือนะคะ แล้วก็วาดภาพระบายสีตามจินตนาการหรือว่าตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพนะคะ การทำงานของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ วันนี้คุณครูต้นจิตก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ